อ๋อดีดีดีทำดีมากขุดต่อไปขุดต่อไปนะขุดต่อไปเรื่อยๆนะกูจะเจอของดีๆนะขุดต่อไปเลยนะ เฮ้ยทำไมมาทำอะไรอย่างงี้วะเนี่ย คิดจะมาหาแร่แล้วคือมาเช่าแร่เฉยๆนี่เหมืองเขาก็ใหญ่จริงแหละโอ้โห แต่นึกสภาพให้เรามานั่งขุดแร่อย่างนี้ เฮ้ยมันจะมาชักเจิมหืมนะ มันใหญ่ขนาดนี้ขุดยังไงเนี่ยแล้วก็รายได้ทั้งหมดจะหักครึ่งหนึ่งหมดเลยนึกสภาพมีเหล็กประมาณเท่าไหร่สิบไอ้หัวก้อนหักครึ่งหนึ่ง13ก้อนโอ้โหประทานโทษคือแบบมันเยอะไปอ่ะคือเราแบบไปคุยเหมือนไอ้ดีกว่านี้ เฮ้ยทำไมนี่มันมีกฎหมายเรื่องการแบบครอบครองเหมืองแร่วะเนี่ยโอ้ยเอ้ยอย่าบ่นหน้าขุดไปขุดไปอ่ะครับครับครับผมโอ้ยแน่ขุดนี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวขึ้นไปแน่เอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ยโอเคอุดไปปึ๊บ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  monster คงไม่เกิดนะโอเคโอเคปึ๊บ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 อ่า เอาละแร่ไหมโอ้เป็นคนอีกเออช่างเถอะ โอเคเราเอาสิ่งที่มีก่อนแล้วกันเฮ้ย ไม่อยากจะขุดที่นี่แล้วอะไรก็ได้แค่ครึ่งเดียวเชื่อ เฮ้ยอย่าบ่นขุดไป อะไรหนานะฮะเฮ้ยไม่เอาก็ได้โถไปไปไปเอาจริงนะเอาจริงไม่สนแล้วไปไปไป เฮ้ย บ่นอะไรหนาเนี่ยฮะแค่มาเช่าแร่นะเนี่ยฮะฮะเฮ้ยอุตส่าห์เช่านะเฮ้ยแล้วจะเอาเนี่ยฮะไม่เอาตัวของคุณเลยเฮ้ยเอาไปเอาไปไม่เอาไปไม่ยุ่งแล้วโอ้คนเขามาขุดแร่เพื่อเอา โอ้ยของดี บ้างเชียว ถ้าไม่มีตังค์หมุนแล้วจะเอาอยู่เนี่ยเงินก็ไม่มีโถ เฮ้ยถ้าเจอแร่แจ่มๆก็ดีเดี๋ยวว่าแบบขุดทีเดียวได้999เงี้ยเอออันนั้นก็เพ้อเจ้อไป เออมันจะไปมีแร่อย่างนั้นเงินกันเล่าโถเอ้ยเอาล่ะเอา ไว้เจ้านี่อ่ะเอ๊ะเจ้านายสวัสดีฮะ ว่าไงเจ้านี่ทำอะไรกันเหรอก็คือเห็นเจ้านายหายไปหลายวันนะฮะอ๋อเช้าเถอะก็ไป หาเงินมานะแล้วจะทำอะไรต่อฮะก็ไม่รู้สิ นั่งเล่นคอมมั้งไม่แน่ใจ ชีวิตน่าเบื่อเลยโถ่เอ้ย งั้นเจ้าเห็นเจ้านายบอกว่าไปหาทำเงินเลยฮะเออใช่ก็ไปขุดแร่ที่แย่ๆมานะเอออย่าไปสนใจเลยก็ สิ่งที่ก็คงดีขึ้นเลยนะตอนนี้เนาะ จริงๆแล้วคุณนุ๊กก็มีเหมืองนะฮะฮะไอ้นุ๊กเหรอเอ้ามีเหมืองไม่บอกเพื่อนเนี่ยเป็นในแบบคนอย่างนี้แหละเออก็เห็นจะบอกเจ้านายเห็นว่าเจ้านายหายไปนะฮะโอ้โหโถ่เอ้ยจะบอกแต่แรกดินุ๊กเฮ้ย ทางไงแล้วก็คงไม่คงงี้นะ เอาล่ะโอเคขอบคุณเจ้านี่ไม่เป็นไรฮะ เก่งเก่งลูกหัวเลยวะ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะนี่เฝ้าบ้านนะได้ว่าแต่ผมต้องเฝ้าบ้านด้วยฮะเอาลืมไปเลย งั้นก็ฝากดูแลบ้านนะ โอเคฮะอุ้ยคนหวานกัน หวานเลยไอ้จมูกเมงไอ้จมูกเมงนี่พูดมากเลยโถ่เอ้ยเอาล่ะตัดไม้ดีกว่าไม่ขุดก่อน ว่าแต่มีไม้อยู่นะ นั่นไงไอ้นูบเจ้าของเหมืองแร่โอเคเราไปหาต้นไม้ก่อนอ่ะใกล้ๆอันนี้เลยตรงนี้เลย โอเคตัดไม้ก่อนเอาที่ขุดนอนเลย ก็นะไม่ได้เอาสักอย่างมาจากเขาเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ต้องมาเริ่มจากที่ขุดไม้ก่อนนะ <laughs> โถเอ้ยโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าค่อยๆไปค่อยๆไป เอาล่ะรู้สึกว่าจะเหมืองแร่นู้นจะมีอะไรให้เราขุดบ้าง เดี๋ยวสิ พร้อมแล้วปึ๊บ เฮ้ยนุบไอ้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 นุบเอาล่ะเราไปเช่าเหมืองแร่มันแล้วในราคาฐานะเพื่อนเพื่อนไงเพื่อนให้ราคาพิเศษอยู่แล้วนะใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยอะไรเพื่อนอะไร เราหามนางหนาเพื่อนนางอะไรอ่ะนั่งกินโดนัทอยู่ริมตลิ่งเพื่อน <laughs> เดี๋ยวนะนั่งกินโดนัทริมตลิ่งแล้วกินทำไมอ่ะเอายุ่ง <laughs> ไม่ได้ยุ่งก็ถามว่ากินอะไรอ๋อเราบอกว่าเราก็ชอบกินโดนัทเหมือนกันนะเพื่อน <laughs> ไปกินยุ่งไม่อยากยุ่งเลยแล้วเพื่อนไปทำอะไรเพื่อนก็กะจะไปเช่าเหมืองแร่เห็นว่าเหมืองแร่เนี้ยมันแบบแพงมากนะ ใช่มันแพงมากเลยเพื่อนแต่นายก็ที่นายแบบจะไปอะไรว่าไป อ๋อทำอะไรนะทำที่ขุดเนี่ย พอหมีกินนมแล้วหลอนเฮ้ยอ๋ออะไรเดี๋ยวก็ฝากแลนะฝากแลแล้วว่าเราก็แค่ไปนั่งกินโดนัทเฉยๆ น่าโอเคไปก่อนกันนะดีดี ไอ้โยสับโนบเอาไงเพื่อนอ๋อเป็นไงบ้างเอาเหมืองแร่เจ๋งนี่เพื่อนมันภาษาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยโอปาก <laughs> ขอโทษอะไรเนี่ย เมืองนี้ซื้อโดยนูบราคา1 บาทเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพาะออกมาใช่ เมื่อกี้ด่าใช่ไหมอ๋อไม่ได้ด่าจริงๆจริงเหรออ่ะงั้นแหละ เอางี้ ฉันขอดิวข้อเสนอนายไหมนูบข้อเสนออะไรอ่ะถ้าฉันขุดเหมืองนี่ได้เยอะ ฉันขอกำไร 70% แล้วนายได้30โอเคไหม ดีมันนะ ดีนะดีดีดีก็แบบนายไม่เข้ามาไงก็ได้เงินเต็มๆไงโอเคเปล่า โอเคโอเคโอเคโอ้ครบมากเพื่อนโอเค เริ่มปฏิบัติการได้การทำพี่แข็งสุดแข็งแกร่งนี่เลยปึ๊บนะ <laughs> นี่แหละก็นี่แข็งแกร่งแล้วโอเค อ่ะขุดไปเรื่อยๆอย่างนี้ปึ๊บเอาละมันคงจะมีของดีให้เราอยู่นะ ฟ้าทุกคนจะเกลือเอาถ้าได้เกลือจะไม่ได้ของนะเอาเหรอ อะไรโอเค ภูเขานี่ง่ายขุดตัวไปก่อนแล้วโอ้ ว้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยว้าวมันโอ้อะไรเนี่ยเฮ้ย นี่อะไรอ่ะแร่ถ่านเหรอเป็นถ่านที่ขุดแล้วแบบได้เยอะมากเลยเฮ้ย อะไรเนี่ยเอ้ย บานาบานาเฮ้ยโอ้ โหมหาศาลเลย นี่แทบไม่ต้องใช้ฟอร์จูนเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ยเป็นแร่สุดยอดเลยเฮ้ยบ้านะบ้านะบ้านะ เฮ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ โหได้มาแล้วเนี่ยประมาณ3 stack โอ้โหแทบไม่ต้องใส่ฟอร์จูนก็แบบโหดมากเลยมีไหมมีไหมมีไหมไม่เธอ ฮึบโอ้หมดแล้วเหรอ โอเครู้ที่หนึ่งฮึบเอ้ย ตกใจเลยเอ้ยตัวเก๋น้อยเอ้ย นี่หมันไส้ โอเค เฮ้ยไม่อยากขุดเลยจังว่านี่ต้องมีของดีของเด่นแน่ๆเลย ไอ้นี้น่าเจาะไปตรงนี้ข้างหน้าเลย เฮ้ยมีโอกาสที่ได้แร่เงี้ยเหรอเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยแต่คุณจะพังละเอ้ยทำมาอีกสักสองอันแล้วกันปึ๊บโอเค พร้อมแล้วเหมือนกันนะคุณลุย ไอ้กำไรกำไรงาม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 เลยงามงามเลย ขุดตรงไปเรื่อยกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกขวาเจะว้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราขอดูก่อนตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยทึบ ขุดไป อ๋อตรงนี้อ๋อเป็นแบบนี่เหรอเฮ้ยโอ้ทางพอดีเลยฮึบปึ๊บอ๋อแตะขามือเลยเฮ้ยเอ้ยแตะขามือคิดมา ปึ๊บโอเคอ๋อใกล้ๆว่ะโอ้ยมันอะไรเนี่ยซูเปอร์แร่เหรอขอเรียกว่าเจ้านี้เรียกว่าซูเปอร์แร่แล้วกันนะโอ้โห พระเจ้ามันยิ่งกว่า fortune อีกเดี๋ยวนะถ้าเรามี fortune แล้วคุณแล้วก็ว้าวเฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดของดีๆไงโอเคปึ๊บปึ๊บนะฮ่าแล้วก็เผาเลยปึ๊บไปเลยโอ้โหขอสามก็แบบเบิ่มเบิ่มโอ้ยเอามาเผาฉันเลยของมันนะเพื่อน ไม่ได้เพื่อนมันนายอ่ะอ้าวไอ้คีโมเอ้ยคีโมอะไร เอาละอึ๊บโอ้ที่ขุดนี่ที่ขุดเหล็กวิปุ๊บปุ๊บโอ้ โห อุ้ยซูเปอร์แร่มันดีจริงโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ๋งแจ๋วเลยอ่ะ <laughs> ยิ่งกว่าเจ๋งแจ๋วโอ้โหสุดยอดได้มา2 stack กว่าๆเฮ้ย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเฮ้ยเหมือนนี่คุ้มมันจริงเนี่ยดูสิไอ้เหมืองนั่นน่ะไอ้เหมืองตรงนั้นน่ะเอ้ยไม่มีใครซื้อหรอกว้ายบอกเลยนี่ <laughs> เขาคิดแค่มันนานคิดแค่มันนาน เอาล่ะข้างบนนี้ขอขึ้นบนก่อน ขึ้นลงขึ้นล่างขึ้นบน ฮึบอุ๊บเอาเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยฮะ เหมืองเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ อุโมงค์ เอ๊ะ อุโมงค์ไหน ไหนซิมันมีหรือเปล่า ฮึบไม่น่าจะมีอะไรมั้งเพราะอุโมงค์นี่ไม่ว่าอุโมงค์เฉย อยู่ก็โผล่ขึ้นมาเอาล่ะอันนี้ต้องมีแร่เลย แล้วเหล็กก็นอกจากเหล็กแล้วก็ ถ่านนี่น่าจะมีซุปเปอร์อะไรอย่างเนี่ยเอ้ยแสดงว่าหนีที่มีค่าแน่ๆเลย เอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องขุดหา ติดตาเฉียง มีสิซอยสักทีหนึ่ง ขอร้องเฮ้ยจุ๊บ นี่เป็นอุโมงค์ป่าถ้ำมันเหรอเอ๊ะ คงไม่มีที่อื่นใช่ไหม ลองสอนดูก่อน ก็น่าใช่แหละ ฮึบเอาละขุดก่อนทางนี้จะมีอะไรบ้างนะ ถ้ามีก็คงแจ็คพอตแตกได้เลยโอ้เหล็กกับเยอะมากโอ้ย เอาละ มีอะไรต่อไปเอ้ยไม่สนแล้วเว้ยขุดไปเลยใหญ่ เฮ้ยไม่เจอเลยโอ้โห ขุดมาเยอะเนี่ยโอ้โหเป็นแบบเป็นหลุมบ่อ เฮ้ยคงไม่ตรงไม่ดีมั้ยเนี่ยเฮ้ยโอเค เฮ้ยเอาละเพื่อนมาแบ่งสัญญากันเถอะเอ้ย โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาละแบ่งสัญญานี่30% 30%แล้วก็นี่ เอาละก็คงแบ่งประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเคไหมเราฐานแล้วก็โอเค เอาเพื่อนนี่เลยเอาเลย โอ้ยสุดยอดเลยน้ำมันเจ๋งเลยเอาไปหนึ่งโอ้โห งามประเสริฐสีขอบคุณครับ แล้วไงเหมือนต่อก็คงรอใครมาขุดละมั้งนะเขามาเพื่อนนะเขามาเพื่อนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละทีนี้ก็พอใช้อยู่พอกินอยู่ เอาละทีนี้ทำไงต่อดี โอ้เหมือนเนี่ยขุดน่าจะตรงนี้น่าจะเจอนะ เอหรือว่าตรงนั้นก็ขุดทะลุมาเจอหรือเปล่าเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ นั่นใครนั่นลุงสมิธเหรอ ลุงสมิธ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 โอ้ยอะไรวะฮะอะไร ใจเย็นก่อนดิเฮ้ยแกต้องการอะไรฮะผมเหรอ ผมต้องการเหมืองอะลุงอ๋อเหมืองอะอ๋อพอดีเลยพอดีว่าฉันเจอที่ขุดแหละจำเลยนะจะบอกให้จำแชมไม่เหรอฮะฮัลเลยลุงอ๋อใช่ใช่สนใจป่ะสนใจมากๆโคตรสนใจเลยไหนอะไรเนี่ยฮะเหมืองที่ลุงสมิธไม่มีราคา มันมีจริงลุงอ๋อไม่เชื่อใจรู้ไงฮะเอาเชื่อผมเชื่ออันนี้อะไรอ่ะเนี่ยที่ขุดของแกนะโอ้โหของผมเหรอโอ้ฟอร์จูน20แทบจะกราบตีนขอบคุณครับผมเอาล่ะลงไปขุดในมันมาสุดคนจะไหม มาสุดจะได้เลยผมจะให้เลยลุงถ้าลุงต้องการยังไงได้เลยผมจะขุดได้แบบเบิ่มๆเลยลุงฝ่ายนะครับผมแต่ว้าวอะไรเนี่ย นั่นอะไร นั่นอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ ต้องเสียก่อนเดี๋ยวก่อนปึ๊บ โอ้อะไรอ่ะสลามเหรอ ฮึบปึ๊บปึ๊บโอเคเอาไงดีลงไงดี ลงนี่แม่งเลยเออ เฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยเอาเนี่ยเออเดี๋ยว จะตบมาเดี๋ยวจะตบมาเดี๋ยวก่อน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 พี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน ไม่ให้เวลาไม่ให้เวลากันเลยอ๋อเป็นยังไงอะสุดยอดสุดยอดอะไรลุงโถ ทำไม่ได้โอเคเอา skill เต็มเลยฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมั่นไส้แล้วว่ะหมั่นไส้แล้วขอที ฮะเอาไว้มา เดี๋ยวขอเอาไปมาโอ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคเดี๋ยวขออัพก่อนสักครู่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  อัพก่อนมาแล้วไอ้พวกโง่เอ้ยมานี่มามานี่มานี่ มานี่มานี่ เจ๋งมากอ่ะโอ้เฮ้ยเพิ่งเห็นโอ้เพิ่งเห็นว่าเป็น แร่ที่มีพลังมหาศาลแต่ว่าไอ้พวกแกแกและแกแกและแกบังอาจบังอาจมาก หืม ฮะใคร ฮะโอ้โหโอ้โห หนึ่งซุปเปอร์โอ้ยไอ้นี่ก็เยอะไปไหนเยอะไปไหน โอ้แต่ขอเวลาเก็บโอ้ โหขอเก็บก่อนว้าวมหาศาลมากเลย สมแล้วมันเลยลูกไม่เจ็บไอ้พวกนี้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  ฮึบ อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะสู้อ่ะสู้อ่ะอีสู้สู้อ่ะ มันเป็นอะไรมันเป็นไม่ดีไม่ใช่เหรอไม่นิ่งเหรอปึ๊บมันมีเลี้ยวเหรอ เอ๊ะ เฮ้ยแต่โอ้นี่เพชรของจริงโอเคขุดก่อนปึ๊บโอ้ยเดี๋ยวเอาลงลาวา โอ้โอ้โอ้ โอ้ยนี่คุณปกติเยอะเนี่ยโอ้โหแสดงว่าซุปเปอร์แร่ก็ยังได้น้อยอยู่แต่แค่ว่า fortune ปกติจะได้เยอะกว่าโอ้ยไม่เพจไม่ เออไม่เสียการเสียโอ้ย โอ้ย slime พวกนี้ก็โหดจังเลย แสดงว่า fortune ปกติดีกว่าเยอะแต่แค่ว่าซุปเปอร์แร่มันเป็นโอกาสอาจจะเยอะกว่าเหรอเอ้ยขุดแล้วไงโอ้ยโอ้ยมีเกิด พระเจ้าโอ้ยมันเยอะมาใช่เลย มันเกิดอันสิ่งนี้มันเกิดเพื่อผม โอ้ยนี่ไงแค่เอาเร็วมาปุ๊บนี่ไงขุดถามปุ๊บเอามาเอา EP มาเอา EP มา เอา EP มา โอเคมาเอา EP มาต้องการซ่อมของด่วนๆเลย ฮึบEP มาฮึบโอเค เอาไม้ผมเดี๋ยวของพังไงผมต้องขุดเพชรอยู่โอ้มีทองด้วยเว้ยโอ้ นี่ซุปเปอร์แร่ทองเหรอเอ้ยเจ๋งเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ EP กันเพิ่มพละเพิ่มแบบว่าเพิ่มเลยก่อน เอาละ EP มาฮึบ ฮึบฮึบฮึบซ่อมมาซ่อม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  โอเคซ่อมหน่อยเออซ่อมหน่อย ซ่อมหน่อย โอเคเดี๋ยวเอานี้โอ๊ยเกาะน่าจะเต็มโอเค เก็บไป ฮึบโอเค เอาล่ะเราจะคุยกันต่อเออจะ ต้องขุดมันแร่โอ้ เยอะมากเลยเยอะมากโอ้โหขุดเอาไว้ไม่หมดเลยโอ้โหเป็นแร่ที่ขนาดนี้ ทำยังกับเป็นดาวเคราะห์ โอ้ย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 อะไร อะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ขุดไม่ได้เหรอเฮ้ เออเดี๋ยวนะหรือว่าต้องใช้ที่ขุดเพชรโอ้ย ที่ขุดเพชรเหรอโอ้แล้วเราก็ไปขุด มา โอ้แล้วเคลียร์เพชรได้โถยโอ้ยมาไม้เนี่ยโอเคนี่เอาเก็บตัวเองกันดีกว่าโอ้โห ผมขอมันได้ไหมลุงไม่ให้โว้ยนะลุงผมขอลุงมันดีมากลุงไม่ให้ไม่ให้เอาเพชรมาผมจะต้องใช้สร้างอาวุธต่อ ครับผม ขอก็ไม่ได้เชี่ย